สุดทึ่งม้าทรง เดินลุยกองไฟด้วยเท้าเปล่า หนึ่งในพิธีศักดิ์สิทธิ์ในคืนเปิดการแสดงสิงโตและมังกรทอง ประเพณีแห่เจ้าลพบุรี ปี 2566 เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 17 มีนาคม 2566 นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดการแสดงสิงโตและมังกรทอง ณ สนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะกรรมการศาลลูกศรลพบุรี มีนายสมโภชน์ ธรรมเสมอดี เป็นประธานคณะกรรมการศาลลูกศรลพบุรี พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์และชาวลพบุรี ร่วมชมการแสดงสิงโตและมังกรทอง การจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ซึ่งในปัจจุบันนี้นับหาชมได้ยาก ทางคณะกรรมการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรได้ขอบารมีของเจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลลูกศรโปรดจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่มาร่วมงาน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งการแสดงเหล่านี้จะจัดในโอกาสพิเศษเท่านั้น ซึ่งในช่วงเวลาปกติจะไม่สามารถหาชมได้ที่ไหน อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนที่มาร่วมแสดงในครั้งนี้ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และมีสุขภาพแข็งแรง ก็ได้ร่วมชมการแสดงสิงโตและมังกรทอง การเชิดสิงโต โดดเสาดอกเหมย การต่อตัว และในปีนี้มีความพิเศษคือการจัดพิธีลุยไฟ หนึ่งในพิธีศักดิ์สิทธิ์สะเดาะเคราะห์ วิ่งลุยไฟเท้าเปล่า ผ่านกองไฟโดยมีถ่านสีแดง โดยม้าทรง เพื่อขจัดโชคร้ายนำพาความโชคดี และได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมพิธีด้วย ซึ่งได้สร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก และปิดท้ายด้วยการแสดงมังกรทอง ลอดถ้ำน้ำตก และปีนเสา ซึ่งได้มีการประดับไฟฟ้าอย่างสวยงาม